ก็สวัสดีครับผมวันนี้ก็มาอยู่กับ ซี จี คอมกูกากนะครับกับเกม Battle Realms Winter of the Wolf นะครับก็มาเล่นกันต่อนะครับในด่านของคุณพี่ วาย ไอ นะที่จะต้องมาช่วยเหลือ ให้เกล่าหลุดออกจาก สถานที่อ่ะเดี๋ยว spoil ก็คือมาช่วยเกล่านะผมตอนนี้เราไม่รู้ว่าเกล่าอยู่ที่ไหนนะสิ่งที่เราจะต้องทำในตอนนี้ก็คือการดันหินลงไปด้านล่างแล้วก็ ป่วนพวกโลตัสนะครับผมแต่ตอนนี้รู้สึกว่าเจ้าตัวปีศาจตัวนี้นะจะ เก่งนะรู้สึกเก่งเก่งกว่าที่เคยเจอเก่งกว่าที่เคยรู้จักนะ เยอะเกินครับเยอะเกินถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อน เอาตัวพิวๆวิ่งไปครับโอเคสวย มาตรงนี้โอเคมามามาพวกมึงโดน มึงโดนแน่ แกไม่รอดแน่ ถอยไปถอยถอยโอเคไปสวย <laughs> มันรู้สึกมัน ล่อครับล่อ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 มาตรงนี้เราตรงนี้เราตรงนี้เออนั่นแหละ อย่าอย่าไปตีอย่าตี สวยอุ้ยดีนะอุ้ยเกือบโดน ดีที่ ดีที่ไม่โดน <laughs> วาย ไอ กูเกือบโดนแล้วอืมสวยครับผมมามาไอ้นี่ไม่รอดแน่ไป เอาเอาเอาเกิดอะไรขึ้นเอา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  แรงโน้มถ่วงมันแปลกๆนะ เออดูดู
Get down 揺れる回る触れる切ない気持ち二人で一緒にね。
เชื่อนี่มัน Rolling Stone ของจริง ยังหมุนไม่หายไปไปไปโอ้โห นี่คือกฎของการหมุนนะการหมุนที่เป็นอนันต์ แล้วไม่มีช่องว่าง สามารถข้ามกฎของจักรวาลได้โอ้โหใครรู้นี่แหมแฟนโจโจ้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยระวังระวังหน่อยระวังหน่อยอย่าอย่าเข้าไปตีมันนะอย่าเข้าไปตีมันอย่ายุ่งอย่ายุ่ง ไปด้านหลังหินครับโอเคลุยไป
Sounds like a plan. Let's get moving.
โอ้โหโอ้โหดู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 
Sounds like a plan.
เข้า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 เอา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 ยังไงยังไงยังไง เข้าไปครับเข้าไปโอเค ถอยออกมาถอยออกมา ดันไปเลยโอ้โห คือเหมือน เหมือนโดน nerf เรื่องดูดูดูดิโอ้โห ผมไม่แน่ใจว่าเกิดอะไรขึ้นนะแต่ทำไมมันแบบว่า เนี่ยดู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 โอ้โห โอเค โอเค ได้แล้ว <laughs> ลุย ได้สักที
What in the world is that thing? It's monstrous!
นั่นอะไรวะแน่ ปีศาจชัดๆ
I'm on the trail.
ไปครับไปไป ไปลุยลุย
It seems to be attacking that magic tower.
เฮ้ย เหมือนมันจะไปโจมตีหอคอยต้องมนอยู่นะ ไป จัดไปดีครับ อย่ามัวช้าๆ เรียบร้อย แตก โอ้โห เรียบร้อย หอล่องหนแตกครับ มาเลย หาโซบานหวัดดี
Filthy beasts, do you know what you've done?
ไอ้ อสูรชั้นต่ำรู้ไหมแกทำอะไรลงไป
You've wrecked research that cost us hundreds of able-bodied slaves.
แกเพิ่งจะทำการ วิจัยที่เราเผาผลาญธาตุสดๆไปนับร้อยเลยนะเว้ย
Next, you'll be trying to steal that Gala woman from me.
ยังจะมาพาตัวนางเก ล่าไปจากข้าอีก
I've never had the chance to take apart one of the woods wanderers.
ข้ายังไม่เคยมี โอกาสได้ชำแหละ ตัวพวกชาวป่าชาวเขาเลยสักครั้งเดียว
Yvain is quite eager to find out how she works.
อีเวนค่อน ข้างอยากรู้เลยแหละว่าตัวนางจะเป็นยังไง ทำลายมันซะ
Destroy them, my golems!
โกเลมของข้า
What a way to go!
ยังไงของมันเนี่ย โดนพวกด้อยฉีร่างกายงั้นเหรอ
Nipped apart by a pack of midgets, eh?
<laughs> Need a hand, Wild Eye?
ให้ช่วยไหม วาย ไอ มา แล้ว
Sorry to keep you waiting.
ขอโทษที่ให้รอ
You weren't going to run from those things, were you?
คงไม่คิดจะหนีจาก สิ่งนั้นหรอกนะใช่ไหม
Of course not!
หนีก็บ้าแล้วท่าน
Let's rescue Gale!
ไปช่วยเกล่ากันเถอะ แหมแลดูดีดอยากจะไปช่วยได้จัดไปฮะ ก่อนอื่นเลย สร้างบ้านก่อน ไปครับ เพลงกำลังมันตื้อ
Your direction is heard.
เพลงฟรีดอมอีกแล้วนะไปลุยครับผมว่าเรารีบไปเลยดีกว่าอย่าอย่ามัวช้าๆครับ อย่ามัวช้าๆรีบไปเลยดีกว่าครับ ตอนนี้พวกโลตัสเริ่มมากันแล้วเอ้ยอย่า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  ก้อนหินมีให้ใช้ครับก้อนหินมีก็ใช้ไป เรียบร้อยโซบานกูเห็นกูเห็นโดนครับ
I'm moving.
อือว้า
Sacrificed himself for us.
เจ้าปีศาจ
Already there. We'll take him to our keep and try to revive him.
ได้ สละชีพตัวเองให้ เรา
Yes.
เราต้องไปที่คีปแล้วก็
Done. I'm moving.
ฟื้นคืนฟื้นคืนชีพเขาขึ้นมาโอเคเดี๋ยวแป๊บนึง
Done.
อย่าเพิ่งรีบครับอย่าเพิ่งรีบเราอยู่เฉยๆกันก่อนโอ้ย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 
I'm moving.
นั่นไงเนี่ยพอพอรีบก็อย่างนี้นะฮะ อย่าเพิ่งรีบอย่าเพิ่งรีบใจเย็นๆใจเย็นๆค่อยๆสู้ครับค่อยๆสู้
Done. Already there.
ใช้วิธีเปตองครับวิธีเปตองไป อู้ยโดนสองสวยครับผม ทะลุแน่โอเคดี
Already there.
ทีนี้ก็ตาแกครับ ก็กิ้งหินไปเลยครับกิ้งหินหินมีต้องใช้ครับ
Done.
ค่อยๆไปครับค่อยๆไปเพราะว่า ไม่ต้องรีบครับไม่ต้องรีบ
I'm ready.
เดี๋ยวเดี๋ยวกด N ก่อนกด N ทุกคนต้องกด N อย่าลืมกด N ว้ายเดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดนระวังครับระวัง โอเคสวยค่อยๆใช้ค่อยๆใช้ก้อนหินมีให้ใช้ครับ
Some meat.
เพราะว่าก้อนหินเนี่ยช่วยได้ดีมากกับการทำลายฐานนะฮะ เออนั่นแหละเอาอีกเอาอีกอ่ะอ่ะกูหลบได้กูหลบได้กูเรียนมาเยอะกูเรียนมาเยอะนะอ่าชาวบ้านชาวบ้านมาทำลายชาวบ้าน มาช่วยซ่อมเหรอซ่อมได้เหรอซ่อมได้ซ่อมไปซ่อมได้ซ่อมไปเรียบร้อยแตก <laughs> มานี่มึงมานี่มานี่มานี่คุยกันให้รู้เรื่องคุยกันให้รู้เรื่องคุยกันหน่อยคุยกันหน่อย
Already there.
โอเคครับระหว่างนี้ก็สร้าง สร้างฐานเลยสร้างฐานเลยอย่ามัวช้าๆครับ
For freedom.
อย่ามัวช้าอย่ามัวช้าเพราะว่าเราต้องการความช่วยเหลือด่วนครับ ถอยก่อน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  อย่าอย่าให้ชาวบ้านมาหาทรัพยากรครับผมระมัดระวังด้วยเพราะพวกมันจะขยายฐานไปเรื่อยๆนะ โอ้ยตัวแตกเลยดีครับดี
Prey went this way.
อ่ะอย่างไรอย่าอย่าอย่าให้มันไปช่วยเพื่อนอย่าให้มันไปช่วยเพื่อน
On the trail.
อย่าพึ่งอย่าช่วยอย่าช่วยเด็ดขาดไม่ให้ช่วย ก้อนหินมีรอยเลือดนะ <laughs> อย่างชอบ โอเคดีแล้วก็เราขาดอ่ะฐานยิงไกลครับผมแล้วก็ตรงนี้ด้วยไปตรงนี้ไม่มีบ่อน้ำจัดบ่อน้ำด้วยเพราะจะต้องใช้นะถึงแม้ว่าจะมีแหล่งน้ำอยู่ใกล้ๆแต่ก็ต้องใช้ครับ
Sounds like a plan.
ไปจู่โจมครับอุ้ยตัวแตกระวัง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 อุ้ยนั่นไงระเบิดบอกแล้วว่าเจ้าโทรตัวนี้เจ้าหุ่นน้อยๆตัวนี้นะฮะมัน
I'm on the trail. Our prey went this way.
หุ่นน้อยๆตัวนี้ดูเหมือนไม่มีพิษภัยแต่แรงครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเกรแบ็กเกรแบ็กใจเย็นเกรแบ็กเกรแบ็กมีคนวิ่งมามีคนวิ่งมาอือโดนหินทับไป อือเอาอีกโอ้หินแตก <laughs> ไปไปไประหว่างนี้ ไปเรื่อยๆครับผมว่าผมต้องการ Pit Slinger แล้วครับเพราะว่าอยากจะยิงไฟจากด้านบนลงมาด้านล่างน่าจะดูดีอุ้ยอะไรวะเนี่ย เชียววอลล็อก ผมต้องรีบผมต้องรีบผมต้องหาไฟด่วนเลยต้องมีไฟแล้วตอนนี้ ต้องหาไฟด่วนโอเค ลุยต่อครับลุยต่อไม่ต้องรีบ <laughs> แต่แต่เสียงตอนนี้คือรีบมากทำลายให้หมดครับทำลายให้หมด อ่าอย่างไรอย่างไรพี่ ตีกับเกแบ็กดีกว่าไหมตีกับเกแบ็กดีกว่าไหม โอเค แล้วก็ ไป ไปไปไปครับไปเลยไปเลยไปเลยแล้วก็สร้างนี้ด้วยอ่า ลงเกาะลงเกาะต้องใช้ลงเกาะเกาะลงเกาะสร้างดีสร้างดีเออนั่นแหละ
Lead the way.
โอ้ยอุ้ยระวังระวังหน่อยระวังหน่อย โอ้ย กด N ครับกด N ให้หมดโอเคสวยยิงนิ่งไปครับอย่าพึ่ง
Sounds like a plan.
อย่า
Here comes trouble.
อย่าอย่าอย่าซ่าอย่าซ่าถ้าซ่าเดี๋ยวคุณจะตายนะครับ โอเค ตอนนี้คนไฟได้ละ โอเคหวังว่าตรงนี้จะไม่น่าจะมีปัญหาเพราะว่าเดี๋ยวป้อมก็พังละนะโอเคทีนี้ รอครับรอ อันนี้ไม่ต้องตักน้ำจากแหล่งน้ำละตักจากตรงนี้เลยแล้วก็ ไปรดน้ำครับ เดี๋ยวรอรอลงเกาะครับรอลงเกาะ
Beat 'em like a
ไปไหนจ้า ลุมมันลุมมัน โอเคไปเลย ส่วนตรงนี้ ไปเป็นลักรบซะขอเป็น ผมขอเป็นอ่านี่ละกัน
I am
Berserker แล้วกันเพราะ Berserker เราต้องใช้นะ
Short of rice.
เอาไม่มีข้าวไม่เป็นไรเอ้ยเอ้ยระวังระวังระเบิดแรงระเบิดแรงระวังหน่อยระวังหน่อย ตอนนี้เวลาไม่จำกัดนะไม่ต้องกลัวทำลายบ้านมันเข้าไปโอเค โอ้ยไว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  โอเค
They oppose us for naught.
เดี๋ยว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 
For the forest.
ถอยก่อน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 
I go forward for our land.
ผมใช้ก้อนหินดีกว่า
Your direction is heard.
อืมนะเกรแบ็กระวังหน่อยก็เฮ้ยเฮ้ย
For our land.
ผมให้เราควรถอยครับเราควรถอยแล้วให้เกรแบ็กจัดการถอยก่อนถอยก่อนอย่ายุ่งอย่ายุ่งอย่ายุ่ง
For the forest.
เกรแบ็ก
For our land. For the clan.
โอ
For the forest.
้ย
I seek their blood.
โอเคสวยสวยสวย ถอยก่อนถอยก่อน
For the wolf. The wolf remembers.
อุ้ยไตเสียไปอีกแล้วครับไม่เป็นไรไม่เป็นไร
For the wolf.
สู้ไปสู้ไป สู้ไป
The roots are strong.
เราขาดอะไรขาดอ่าหอคอยไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไปครับคนไฟลุยคนไฟลุย
All day.
มาป่ามาป่า เดี๋ยวมาเดี๋ยวเดี๋ยวจัดการด้านบนนี้เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนถอยถอยถอยอย่าพึ่ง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 โอ้ยพวกนี้พวกคุณก็
Your direction is heard. For the clan.
พวกคุณก็แบบนะ มาเผามันเลย
Here's a scorcher.
For the wolf.
การเผาจะช่วยหยุดยั้งการ
The wolf remembers.
การก่อสร้างได้นะเพราะว่าเดี๋ยวชาวบ้านมาจะเอ้ยนั่นไฟต้องรีบไปตักน้ำนะประมาณนี้
I do your bidding. Indeed.
เกแบ็กกูเกแบ็กกูโดนหินเป็นแพนเค้กไปแล้ว
For our land.
นี่ต้องระมัดระวังหน่อย
I do your bidding.
เข้าแล้วถอยอืไม่ทันครับไม่ทันเสียคนไปอีกแล้วขออภัย ด้วย
Move it.
โอเคสองคนนี้ดีละไปลุยครับต้องใช้ครับต้องใช้
Ready to swing.
มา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 เผาไปให้หมดเผาให้หมดเผาได้เผาครับ ทำไมเผาเบาจังรู้สึกทำไมเผาเบาจังปกติมันต้องแรงกว่านี้สิโอเคขึ้นไปด้านบนครับขึ้นไปด้านบนเพราะว่าด้านบนมันจะแรงกว่า
Move it.
โอเคส่วนหมอนี่มาตรงนี้เลย เตรียมสร้าง
For freedom.
เตรียมสร้างหอ หอบูชายันนะ
Get a move on.
อุ้ยนั่นไงมาแล้วมาแล้วมาแล้ว ถอยก่อนเลยถอยก่อนเลยถอยก่อนเลย Warlock มาเยอะครับ Warlock มาเยอะระมัดระวังด้วย
Here's a scorcher.
เดี๋ยวนะเราเรายิงตรงนี้ได้ไหม
Don't have all day.
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมคิดอะไรออกละมึงเออเรียบร้อยมึงโดนเลยสมน้ำหน้า
Let's go. Trail.
เสียเสียไปหนึ่งตัวถือว่าช่วยเบาแรงลงมาได้นิดหน่อยโอเคสร้างสิ่งนี้ครับสร้างหอผมผมจะสร้างตรงไหนตรงนี้แล้วกัน
For the clan.
เดี๋ยวทหารเราพร้อมแล้วครับอีกนิดเดียว ผมว่านะผมใช้ Berserker ไปต่อยมันยังได้เลยเนี่ย
I'm ready.
ต่อยยังไงต่อยหินครับ <laughs> ต่อยหินแบบ
For the wolf.
ต่อยหินแบบพี่คลิปเลดฟิล
For freedom.
ไปเลยไปเลยเพราะว่าวิ่งเร็วนะก็เลยคิดว่าน่าจะได้ อยู่
Let's beat some sense into them.
ไป อันนี้ไม่น่ากล้าผมโคตรไม่กล้าเข้าไปเลยจริงผมกลัวหินมัน ผมกลัวหินมันหินมันระเบิดใส่นะ เอ้ยเนี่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 ยเห็นไหมเห็นไหมเนี่ยเห็นไหมเห็นไหมเสียเลือดเลยเนี่ย
Meat.
เดี๋ยวนะ อุ้ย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 นั่นไงนั่นไงนั่นไงเห็นไหม ถอยก่อนเลยถอยก่อนเลยเดี๋ยวโดนครับถอยก่อน มึง โอ้ยอุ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 ้ยจะตายเอาจะตายเอาโอเคเชีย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 ถอยก่อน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 อย่าสู้อย่าสู้อย่าสู้ อันนี้สู้ได้อันนี้สู้ได้ ดันหิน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  ดันหินไปดันหินไป ดันหินดันหินดันหินอย่าหยุดโอเคสวย มึงมึงมึง ดันหิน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  ดันดีดันดีเออนั่นแหละสวยครับแค่นี้พอละโอเค ทีนี้ไม่น่าห่วงละไปสู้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  เดี๋ยวกำลังเสริมไปช่วยครับไปโอ้โหชุลมุนชุลเกมาก คือผมรู้สึกว่า Battle Realms ภาคนี้เนี่ยผมนึกถึงอะไร มันทำให้ผมนึกถึงเกม Company of Hero ทำไมถึงเป็นอย่างนั้นเพราะว่า คือ Company of Hero อ่ะพอเราเข้าสู่ช่วงต่อสู้ใช่ไหมเราจะหยุดสู้ไม่ได้เลยเว้ยเอ้ยเอ้ยอย่าไปยุ่งตรงนั้นมันก็หินมันก็หินกด N เลยกด N เลยกูกดรีบกด N รีบกด N รีบถอยรีบถอยด้วยรีบถอยด้วยอย่ายุ่งอย่ายุ่งเดี๋ยวตายเดี๋ยวตายนะ ไปไปค่อยๆไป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 
This thing is heavy, you know.
โอ้โหเรียบร้อยคือพี่ พี่สลิงเกอร์เพิ่งปั้นมาตายหมดแต่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรถือว่าโอเคอยู่ถือว่าโอเคอยู่ แสบแจ๋ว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 จะพูดแสบกับแจ๋วแสว
Beat 'em like a drum.
ทำอะไรทำอะไรครับทำอะไรครับ โดนทุบไปดี ก้อนหินครับอย่ายุ่งตรงนี้เลยครับอันนี้มัน จุด จุดแห่งการหมุนนะฮะอย่าอย่าเข้าไปยุ่งเด็ดขาด อ้าวต่อยต่อยแล้วต่อยกันต่อยกันไหมสู้กันหน่อยสู้กันหน่อยลุมครับลุมลุมลุม โอเคแล้วก็ คนค้อนโอเคคนค้อนได้ละ ผมต้องการ berserker ครับต้องการคนตีแรงๆเอ้ยเอ้ยถอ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 ยอย่าเข้าไปยุ่งอย่าเข้าไปยุ่งอย่ายุ่งอย่ายุ่ง เอ้ยเอ้ยเอ้ยอีกแล้วหินแม่งอันตรายจริงครับผม หินโคตรอันตราย นอกจากอันตรายกับศัตรูแล้วอันตรายกับเราด้วยนะ คือมันไม่เหมือนกับ เล่นเมื่อก่อนจริงๆเล่นเมื่อก่อนนี่ผมแบบว่าต้อง แบบสร้างฐานแล้วก็ สร้างฐานเพิ่มคนเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วก็บวกเลยอ่ะเออนั่นแหละ บวกทีเดียวคือเอาอยู่นะแต่รอบนี้คือ ยากรอบนี้ยากจริงรอบนี้ทำอย่างนั้นไม่ได้นะ รอบนี้คือเราต้องแบบ วางแผนนิดนึงนะ หรือจะเล่นอีกแบบหนึ่งก็คือ เล่นอีกแบบหนึ่งก็คือแบบ โจมตีมันแบบตอดไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะมันจะแพ้ไปนะอันนี้แหละผมคิดว่า ง่ายกว่านะครับ ผมไม่มี Wolf Den มันบังคับให้ผมสร้างอย่างอย่างอื่นเยอะละโอเคสร้างเรื่อยๆครับ มามาจ้ะมาจ้ะมาจ้ะมาเลยจ้ะ มีคนยิงจากด้านบนนะมี Death from above นะครับระวังด้วย เดี๋ยวพวกมันนะไม่ใช่เรา ดันหินเข้าไป โดนเรียบร้อยนี่แหละที่ต้องการเอ้ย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 เดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดนระวัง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 หน่อยระวังหน่อยระวังหน่อยระวังหน่อย อย่ารีบอย่ารีบ ว่าไงครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอันนี้อันนี้น่าสนใจอันนี้น่าสนใจ นี่แน่เจ็บไหมล่ะ เอาไม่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 อีกทีที่ที่ อือหินแตก ค่อยๆครับค่อยๆมีคนมารออยู่ด้านหน้าอ่าอันนี้อันนี้สองนี่สองอือ มาเลยมาเลยมาเลยสวยค่อยๆครับค่อยๆไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบถ้าคุณรีบคุณจะแตก ส่วนพี่ค้อนสองคนผมว่าน่าจะตีนี้แตกได้เลยนะไป ถ้าเราไม่โดนรบกวนจากฝั่งศัตรูนะฮะ โอเคลุยครับลุยลุยลุยนี่ไงเนี่ยเนี่ยการรบกวนที่ผมหมายถึงนะฮะ อันนี้คือการรบกวนที่ผมพูดถึงครับเมื่อกี้ เพราะว่าพี่ค้อนเราอ่อนกับ อ่อนกับเวทนะถ้าเราถ้าพี่ค้อนโดนฟ้าผ่าเนี่ยก็จะเสียพลังค่อนข้างเยอะแต่ผมรู้สึกทำไมหยินหยางมันมันเด้งช้าจัง หยินหยางมันเด้งช้ามากเลยเนี่ย ถอยก่อนเลยถอยก่อนเลยถอยก่อน เดี๋ยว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  จะตายแล้วจะตายแล้วอู้ตายเลยครับระเบิดด้วย โอ้ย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  berserker กู berserker กูถอยก่อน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 ทุกคนอยู่นิ่งๆทุกคนอยู่นิ่งๆอย่าเพิ่งซ่าทุกคนอย่าเพิ่งซ่า ทุกคนอย่าเพิ่งซ่าทุกคนนิ่งๆ ใจเย็นๆใจเย็นๆใจเย็นๆ เรียบร้อยครับโอเค ช่วยกันช่วยกันหน่อยช่วยกันหน่อยช่วยกันหน่อยโอเคสวยครับ ตรงนี้ยิงเข้าไป <laughs> โคตรโคตรโคตรชุลมุนนะจริงชุลมุนมากชุลมุนสุดๆอ่ะจ้างไปวูฟบอลมา Berserker ครับ พี่ค้อนเราน่าจะตายหมดแล้วนะแต่แต่ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ผมไม่ผมไม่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 อะไรมากละ ค่อยๆด่านนี้ยังถือว่าไม่ค่อยโอ้โหเดี๋ยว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 ทำไม ถึงสร้างบ่อน้ำซ้อนบ้านโกงไปแล้วโกงเกิน อือโอเคสวย ดันเข้าไปครับก้อนหินมีใช้ก็ใช้เยอะๆครับ เอ้ยเดี๋ยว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 แม่มดแม่มดกูจะตายเอาแม่มดจะตายเอาถอยก่อนถอยก่อน ถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อน โอ้ยอย่าอย่าซ่าครับแหมตัวละครเราซ่ากันหลายคนเหลือเกินทหารเรา โอ้ยระวังนะเดี๋ยวโดนไฟเผาระวังด้วย แล้วกระโดดสวยครับผมโอเคกด N ไว้กด N ไว้เฮ้ยพี่พี่ถอยมาเถอะพี่ถอยมาเถอะเดี๋ยวพี่ตายนะ <laughs> กลัว ตายกันเยอะแล้ว โอเค ที่เหลือก็ เก็บข้าวเก็บน้ำนะเดี๋ยวเราจะสร้างบ้านเออจะสร้างคีปได้สักที ไป โหรู้สึกชลมุน <laughs> แต่สนุกแต่สนุกจริง คืออย่างที่ผมบอกมันเป็น feel เหมือนกับ Company of Heroes สามอ่ะไม่ไม่ใช่ Company of Heroes สาม Company of Heroes แทบจะทุกภาคเลยเพราะว่าอ่า Company of Heroes เนี่ยเวลาเราเจอศัตรูปุ๊บเราจะแบบยิงกันไปเรื่อยๆจนกว่าจะแพ้กันไปข้างหนึ่งนะฮะ ผมเลยรู้สึกว่านั่นแหละมัน feel มันเหมือนเลยคล้ายๆนะ เก็บเก็บเก็บน้ำเก็บน้ำพี่เก็บน้ำเราต้องการน้ำตอนนี้เราขาดน้ำมาก นะครับ ส่วนไฟเราไม่ค่อยแรงแล้วทำไมหยินหยางมันไม่เพิ่ม ไม่เข้าใจมันไม่เพิ่มเลย
Ready to swing.
บั๊กหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันนะฮะ แต่ที่แน่พวกโลตัสไม่มีน้ำนะครับตอนนี้พอน้ำเป็นของเราหมดแล้วตรงนี้นะ โอเคพวกนี้มามาสร้างคีปเลยครับได้ปะวะได้ครับโอเคลุย พี่ไปพี่ไป เราต้องการไฟครับ โอเค น่าจะโอเคละ อ่าคุณไฟมาเพิ่มอีกหนึ่งนะครับ ค่อยๆนะไม่ต้องรีบ ถ้ารีบคุณจะแพ้ โอ้ไฟไม่ไฟไม่ลุกเลยประเด็น ไปครับ เราจะเราจะเรียกเดี๋ยวเราจะเรียกตัวละครตัวอื่นกลับมาบ้างนะอย่างเช่นเกรแบ็กหรือไม่ก็อ่าเจ้าเจ้ายักษ์นะฮะนี่เจ้ายักษ์เชลลอดนะแต่ว่า เอ่อยินหยางไม่พอโอเคยินหยางมาละยินหยางมาละ โอ้โหตั้งแต่เมื่อกี้แล้วมันไม่ยอมมาไม่ไม่เข้าใจ ไปครับ ฮะอะไรจ๊ะโดนดิจ๊ะอยากโดนเลยจ๊ะหินนะจ๊ะนี่แน่ตัวแตก
Let's go!
โอ้โหมา เริ่มเริ่มเรียงคิวกันมา เริ่มเรียงคิวกันแบบเออเริ่มฟาร์มข้าวกันแล้วครับมาใจเย็นๆนะ พวกไม่มีน้ำก็รอกันต่อไปนะ ไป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 อุ้ยระวังหน่อยระวังหน่อยเดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดนระวังหน่อยระวังหน่อยระวังหน่อยนะครับเดี๋ยวโดนนะครับ ระวังนี้โอ้ยหินแตกสงสัยอากาศร้อนเกินไปหินแตกเลยนะ ไปค่อยๆช่วยอุ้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 ยทำอะไรจ๊ะทำอะไรจ๊ะ ตรงนี้อันตรายนะหินอย่างเยอะ อันตรายมากหินเยอะมากจริง ลุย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 เลยลุยเลยลุยเลย โอเคถอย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  แล้วแล้วตอนนี้คือพึ่งมา ยินหยางพึ่งมาครับทุกคน มาช้าไปไหมอ่ะแต่ไม่เป็นไรเรา มาช้าไปไหมอ่ะ ไม่เข้าไป ไม่เข้าไปครับ โอเคสวยเดี๋ยวเดี๋ยวไอตัวนี้มาทำอะไรน่าจะมามาตักน้ำหรือเปล่า
I'm
ดักเลยครับตักน้ำก็ดักสิครับ
smash you!
โอเค วาย ไอ มาแล้วนะครับ อ่า เอา เอาเชลลอดดีกว่า เชลลอดดีกว่า เชลลอดเอาไว้ทำลายบ้านนะฮะ ไอ้ตรงนี้นี่ควรอันตรายนะอย่าเข้าไปเด็ดขาดนะ ถ้าไปตายกันมาหลายคนแล้วนะฮะ
Ready to swing.
ไปพี่คอนครับ สวย นี่ หัวลอยน้ำ <laughs> แล้วนี่คืออะไรเนี่ย ทำไมเราเห็นทัศนวิสัยของของศัตรูได้ เออ ไม่เข้าใจ ไป ลุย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  น่าจะ น่าจะปลอดภัยแล้วนะครับ สวย โอเค
Move it.
ต่อไปก็เผากันตามสบายครับ เพราะว่า ดูครับ
Get a move on.
เละเทะกันหมดแล้ว
Let's go.
เนี่ยเนี่ยเห็นไหม พวกชาวบ้านแบบไม่สามารถซ่อมบ้านได้แล้วไม่สามารถฟาร์มได้นะ เพราะว่าบ้านไฟไหม้นะครับผม ก็เลยแบบ มันก็เลยแบบ automatic ไป
I'm ready.
ไปตักน้ำเองเลยนะ โอเค กลับครับ กลับกลับกลับ โอเค ตอนนี้ข้าวเราถึงไหนละ ข้าวกูเกลี้ยงแล้วนะ ข้าวไม่เหลือเลยครับ บ้านโดนเผา เราก็เผามันบ้างนะครับโหแรงนะเนี่ย บ้านโดนเผา เราก็เผา ไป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  เผาเข้าไป เผาเข้าไป แรงนะ เนี่ยเนี่ยเนี่ยโอ้โห วิ่งมากันใหญ่เลย มาดูบ้านโดนเผาแล้วครับ อ่า มาก็โดนดีครับ โดนไป โอเค เชลลอด มาเลย แล้วพึ่งมา แหม แล้วคือ เนี่ย คือรู้สึก รู้สึกแบบ ทำไม ทำไมมันเพิ่งมา <laughs> ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร มา โอเค ชาวบ้านจะหมดแล้วนะ ชาวบ้านจะเกลี้ยงละ เหลือนิดเดียวครับ โคตรสงสารโซบานเลย โซบานแบบ โผล่มาไม่ทันไร ตายเลยนะ <laughs> ดูนี่ อะไรเนี่ย โซบาน Laboratory นะ ก็คือ ห้องทดลองของโซบานนะ อันนี้ยิงข้ามได้ไหม ไม่ได้นะ ไม่เป็นไร โอเค เก็บ เก็บก่อน เก็บ เก็บ stamina ก่อน เก็บ stamina โอเค เอาแล้วนะ หนึ่ง สอง สาม ไป ไปเลย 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 โอ้โห เพลง เพลงโคตรเป็นใจอีกแล้ว เพลง freedom อีกแล้ว ระวังฟ้าผ่าด้วย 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 หุย ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะ แต่ไม่เป็นไร โอเค สวยครับ ป้อมแรกพังไปแล้ว อย่า อย่าหัน อย่าหันกลับ หันกลับ ไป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  ให้ตรงนี้ ให้ Berserker จัดการนะ เราก็จัดการของเรา สวย จัดการ จัดการศัตรู เยี่ยม เผาเลย เผาเลย ผมอยากรู้จังเลยเกล่าอยู่ข้างในโดนแบบโดนไฟเผาไว้ด้วยนะ <laughs> น่าจะฮา เรียบร้อย
Laboratory.
แลบความแลบรักของข้า ท่านไซเมจะต้องพิโรธแน่ ถุยจากไหนมึงตายแล้วไม่ใช่เหรอ เออ
Lady Kayla,
ท่านหญิงเก ล่า
are you all right?
ท่านเป็นไรหรือเปล่า
I will be.
ข้าไม่ เป็นไร
Thank you for rescuing me.
ขอบใจที่ช่วยข้านะ
You have come to ask for my help against Yvain.
จะมาขอให้ข้าช่วยต่อกรกับอีเวลาซิท่า
You are courageous and strong.
เจ้านั้นกล้า แกร่ง
I will do what I can.
ข้าจะช่วยเท่าที่ข้าทำได้
Let's get to a safer place.
รีบไปที่ที่ปลอดภัยเถอะ
We have much to discuss.
ยังมีเรื่องให้คุยกันอีกเยอะ โห แอบเหนื่อย แต่สนุกนะด่านนี้ อ่า
Soban called him the Shell Lord.
โซบาเรียกเขา ว่าเชลลอร์ด
He doesn't speak often.
เขาไม่ค่อยพูดหรอก
I believe he used to be a wolf slave.
ข้าเชื่อว่าเขา เคยเป็นทาสชาววูฟมาก่อน
Yes, but can we trust what he's become?
ก่อนนะแต่เราเชื่อใจในสิ่งที่เขาเป็นได้เหรอ
All things are part of the natural order,
ทุกสิ่งล้วนเป็น ส่วนหนึ่งของกฎ ธรรมชาติ
even this strange being.
แม้ สิ่งนั้นจะเป็นสิ่งประหลาดก็ตาม
<laughs> He fights like a behemoth!
<laughs> สู้ อย่างกับยักษ์
I say, we're lucky he's on our side!
ข้าว่าเราโชคดีนะที่เขาอยู่ข้างเรา
<laughs>
What do you think, Greyback?
ท่านคิดว่าไงครับเกแบ็ก
Any enemy of the Lotus is welcome in my camp.
ใครเป็น ศัตรูกับพวกโลตัส ข้าต้อนรับเข้าค่าย
The Shield Lord fights with us.
หมด เชลลอร์ดจะร่วมรบเคียงข้างเรา
Gala,
ท่านเกล่า
the weather is getting worse.
อากาศชักจะแย่ลงเรื่อยๆแล้วนะ ครับ
Can you help us stop Yvain's winter?
ท่าน ช่วยหยุดฤดูหนาวของอีเวนต์ได้หรือเปล่า
No,
ไม่ได้ หรอก
I could not even protect my own sanctuary.
ข้าปกป้องวิหารตัวเองยังไม่ได้เลย
As long as Yvain is using our own clan's magic,
ตราบใดที่อีเวนยังใช้เวทมนต์ของเราอยู่ ข้าก็ยังไร้ ซึ่งพลัง
I am powerless.
งั้นข้า จะชิงกะโหลกหมาป่าขาวมา
Then I'll take the skull of the White Wolf from her.
จากนางเอง
Yvain will expect me. I won't ask any of you to follow me into her traps.
อีเวนจะ ต้องรอข้าแน่ ข้าไม่อยากให้พวกเจ้าไปติดกับดักเหมือน กับข้า
You will need my help to keep Yvain from freezing the land to death.
เจ้ายังต้องการให้ข้า ช่วย หยุดไม่ให้อีเวนแช่แข็งแผ่นดินจนตายนะ
I can lead you to her mountain fortress.
ข้าพาเจ้าไป ยังที่มั่นของนางได้
I have seen the way in my dreams.
ข้าเคยเห็นเส้นทางนั้นจากความฝัน
That black-hearted sorceress still owes me a debt of blood.
นางแม่มด เจทมินยัง ติดหนี้เลือดข้าอยู่ ข้า เอาด้วย
I'm coming!
Why would any of us abandon you now, Lord Greyback?
ทำไมพวกเราจะต้องทิ้งท่านไปล่ะท่านเกแบ็ก
You don't have to call me that.
จะไม่ต้องเรียกข้าแบบนั้นหรอก
But you are the Lord of the Wolves.
แต่ท่าน คือผู้นำของพาววูฟ
Gala's right. We're your
เกล่าพูดถูก เราอยู่ฝูงเดียวกับท่าน แล้ว
Fight by your side until the end.
เราจะ สู้จนถึงที่สุด
Thank you, my friends.
ขอบใจมากเพื่อนๆข้า เชลลอร์ดไม่พูดอะไรเลย
I'm so cold.
ข้าหนาวเหลือ เกิน
Maybe we should rest here.
เราน่าจะพักตรงนี้นะ
The lakeshore is just a little farther. Wild Eye's meeting us there.
ริม ทะเลสาบอยู่ไม่ไกลจากที่นี่ ไวไอจะเจอเราที่นั่นครับ เออไม่ไกลจริงเว้ยแค่นี้เองไม่กี่ก้าว
This snow is killing me, Greyback.
หิมะกำลังจะกัดกินข้านะเกรแบ็ก
I know.
ข้ารู้
Lady Kayla,
ท่านเกล่า
you look terrible.
ท่านดูแย่มากเลยนะ
Greyback, what's wrong with
นายเป็นอะไรไปอ่ะ
Yvain's blizzard is killing the land.
ความหนาว ของอีเวน กำลังฆ่าผืนแผ่นดินยังไงล่ะ
As the land dies, so does Gala.
หากแผ่นดินตายลง นางเองก็ตาย ตาม
Have you found any shelter nearby?
ได้เจอที่พักแถวนี้บ้างไหม
There's an abandoned monastery.
มีวัดร้างอยู่ที่หนึ่งแต่ข้ารู้สึก
I've a bad feeling about that.
ไม่ค่อยดีเลย
It is
ร้างแบบไม่มีคนเลยงั้นเหรอ
completely deserted.
There is not a soul in sight.
ผีสักตัวยังไม่เห็น แต่ สวนน่ะถูกดูแลไปอย่างดีเลย
Gardens are well tended.
In other words, it's a trap.
หรือเรียกอีกอย่างได้ว่าเป็น กับดัก
Yeah, and it's also the only shelter for miles around.
ใช่ แต่แถวนี้ก็ไม่มีที่หลบที่อื่นแล้วนะ
We don't have much of a choice.
ไม่มีทางเลือกมากแล้ว
Let's check it out.
ไปดูกันเถอะ
Wild Eye, take Gila around the south side of the lake where it's safer.
พาเกล่าไป ยัง ทางใต้ของ ทะเลสาบ ที่นั่นจะ ปลอดภัย
I'll scout out the main road and meet you at the monastery.
ข้าจะ คอยดูที่ถนนหลัก แล้วไว้เจอกันที่วัดนะ
Follow me, milady.
ตามข้ามาท่าน หญิง
We're almost to safety.
เราใกล้ถึงที่ปลอดภัยแล้ว แหม ไวอาย แปลกๆนะ ไม่เป็นไรอย่าว่าเขานะครับ หลังจากเจอเรื่องทารุณในห้องทดลองของโซบานและเดินทางฝ่าความหนาวมาไกลทำให้แกล่าอยู่ในสภาพที่แย่ มีวัดร้างอยู่ทางฝั่งตะวันตก ซึ่งเป็นที่พักให้กับนางได้อย่างปลอดภัยเราจะพักในที่วัดนั้นจนกว่านางจะดีขึ้น แล้วหลังจากนั้นค่อยไปยังที่มั่นของที่อีเวนกันต่อจงระวังไว้ไวไอได้กลิ่นกับดัก โอเคครับผมในคลิปนี้ไปเดี๋ยวไปที่ตรงนั้นกันต่อแต่ว่าเราจะไปกันใน part หน้านะครับผม part นี้ก็ขอพักไว้เท่านี้ก่อนนะครับผมเอาไว้เจอกันใหม่ใน part หน้าวันนี้ ซี จี คอมกากับเกม Battle Realms Winter of the Wolf ก็ขอจบ part นี้ไว้ก่อน ใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันเยอะๆนะครับผมจะได้มีคลิปต่อมาอีกเยอะๆนะครับวันนี้ก็ขอไปก่อนสวัสดีครับ แล้วเจอกันครับผมบ๊ายบาย